และนี่คือรถบ้านในตำนานสุดเฟี้ยวที่เขาว่ากันว่ามันคือรถของปู่แม็กจากเบนเทนใช่แล้วครับวันนี้เราอยู่กับจำลองสถานการณ์อยู่ในรถบ้านแบบเบนเทนผมจะพยายามเติมแต่งเฟอร์นิเจอร์เข้าไปเยอะๆเพื่อให้รถบ้านดูเป็นบ้านจริงๆซึ่งที่นอนเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่ปัญหาอะไรครับเพราะว่าเราน่าจะนอนตรงโซฟาได้เราจะทำทั้งห้องน้ำโซนครัวเพิ่มเข้าไปด้วยและใช่ฮะสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือบักเบนนั่นเองแต่บักเบนในจักรวาลนี้ไม่มีออมนิทริกซ์นะครับเพราะเบนในจักรวาลนี้มีเอเลี่ยนคู่ใจฮะเอเลี่ยนชื่อว่า AK47 99 Robux จริงๆก็มีนะ Omnitrix มันติดอยู่ที่แขนครับแต่คิดซะว่ามันพังไปแล้วก็แล้วกันน้องเบนก็เลยไปพึ่งลูกตะกั่วแทนแต่ก่อนอื่นเลยเราก็ประกอบรถกันก่อนสิครับรออะไรใส่ล้อให้ครบทั้ง4ข้างใส่เครื่องยนต์ให้เรียบร้อยเอาเบนมาขึ้นรถได้แล้วหลานซึ่งใช่ฮะเป็นรถบ้านทั้งทีเราก็ต้องเตรียมอาหารให้พร้อมเบนเอาอาหารมาให้เราหาเอาแอปเปิลมากล้วยก็มีและถ้ามีมะละกอกับส้มนะจะเป็นส้มส้มส้มแอปเปิลมะละกอกล้วยส้มไม่เคยฟังอะสิรู้สึกแก่ขึ้นมาเป็นปู่แม็กเลยโว้ย โอ้ดูเหมือนว่าเบนจะเอาแฮมเบอร์เกอร์มาให้ด้วยครับแต่เราจะวางอาหารไว้ที่พื้นก็กระไรอยู่เดี๋ยวเราจะออกเดินทางไปหาเครื่องครัวแล้วก็เราจะทำห้องน้ำไปในตัวด้วยครับโอเคฮะตอนนี้เราก็ออกเดินทางกันแล้วครับโอ้โห รถปู่แม็กอัตราเร่งโคตรเร็วมันรถฟรีจริงเป้าวันนี้แรงไปละโว้ยแต่ก็สมกับเป็นรถปู่แม็กฮะช่างแอร์ในตำนานเอ้ยช่างประปาในตำนานไม่ทันไรก็ขับมาถึง800 เมตรแล้วเร็วเกินรถคันนี้เราเจอบ้านหลังแรกกันแล้วครับเบนลุยเลยหลานรักโอ้โห เบนกับ AK ของเขาฮะอย่างโหด เฮ้ยนี่มันหม้อไว้ต้มมาม่านี่หว่าเอาไปฮะเพื่อเราจะเอาไปต้มมาม่าแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไม้อันนี้ไปใช้แทนโต๊ะก่อนครับแล้วคือเอาเข้ายากซะด้วยไอ้บ้าเอ๋ยมันใหญ่เกินแต่ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามก็อยู่ที่นั่นแหละครับได้แล้วโว้ยแล้วเราก็จัดตำแหน่งของหม้อกับโต๊ะไม้ของเราดีๆครับโอเคเรียบร้อยตอนนี้เราได้โต๊ะไม้ที่มีหม้อต้มมาม่าของเราแล้วครับแต่แล้วท้องฟ้าก็ได้เริ่มมืดลงผมกับเบนจึงตัดสินใจที่จะอยู่ตรงนี้ไปก่อนครับจนกว่าจะสว่าง
A few moments later.
และแล้วในที่สุดท้องฟ้าก็เริ่มสว่างอีกครั้งผมก็เลยให้เบนมานั่งข้างหน้าครับแล้วพวกเราก็ได้ออกเดินทางกันพวกเราได้เดินทางกันไปเรื่อยๆเดินทางไปเรื่อยๆในระหว่างทางด้านมีอุกกาบาตตกด้วยครับน่ากลัวให้หมายแต่แล้วเราก็ได้เจอบ้านครับเราก็เลยตัดสินใจลงไปสำรวจและใช่ฮะเรื่องสู้เราให้เบนจัดการไปแล้วคือในบ้านมีซอมบี้3ตัวเบนก็ฟาดเรียบเลยฮะ แต่คือข้างในไม่มีอะไรเลยนอกจากทิชชู่แต่ทิชชู่ผมว่าก็จำเป็นอยู่นะเพื่อเอาไว้ใช้ตอนเข้าห้องน้ำ จะว่าไปเราต้องหาส้วมด้วยครับเพราะตอนนี้รถบ้านยังไม่มีโถส้วมเลยหลังจากนั้นพวกเราก็เดินทางกันต่อครับและการเดินทางก็มาถึง 1,800 เมตรแล้วพวกเราได้เจอบ้านอีกหลังครับและใช่ฮะให้เบนจัดการซอมบี้ไปแต่บ้านไม่มีอะไรเลยฮะอย่างโล่งแล้วคือแผ่นหลังๆคือหลอดหิวหมดโคตรเร็วเลยครับหัวจะปวดหิวแล้วหิวอีกต้องหาอาหารอีกแล้วคราวนี้ผมก็เบนเดินทางมาถึง 2,400 เมตรแล้วฮะแล้วพวกเราก็ได้เจอเข้ากับตู้สุ่มกาชา เห็นแบบนี้แล้วใครมันจะไปอดใจไหวล่ะครับก็กดสุ่มซะเลยรอบแรกมาเป็นสเก็ตบอร์ดรอบ2มาเป็นโล่เอามาทำมะเขืออะไรล่ะครับเนี่ยรอบ3ได้ของดีเป็นพัดลมฮะแล้วมันมีน้ำมันด้วยแต่ชะอาวน้ำมันไหลและคือผมเผลอกดปุ่มพัดลมบินหายไปเลยฟิวกลับมาก่อนอะไรกันครับเนี่ยพอละให้ตู้สุ่มกาชาเนี่ยล้มเลิกหลังจากนั้นผมกับเบนก็เดินทางกันไปต่อครับเราจะได้เจอกับบ้านหนึ่งหลังฮะอ้าวเฮ้ยเบนหิวข้าวตุยไปแล้วอะไรกันครับเนี่ยเบนจามินกลับมาก่อนช่วยไม่ได้ฮะผมก็เลยให้เบนกดเกิดพอเกิดฟรีได้ทีนึงเบนก็ได้เกิดมาพร้อมกับยิงรัวๆใส่เจ้าซอมบี้ครับทางก็สะดวกเลยครับบ้านหลังนี้คือแบบว่าอาหารเพียบๆแถมยังมีทิชชู่อีกด้วยแต่เราก็ไม่เจอโถส้วมเลยครับเพื่อนๆคราวนี้พวกเราก็เดินทางกันไปต่อแต่แม่เจ้าโวยพายุอยู่ต่อหน้าเลยซึ่งเราก็ขับเลี่ยงหลบไปฮะและผมกับเบนก็ได้ไปเจอร้านค้าเข้าให้ผมกับเบนก็เลยเข้าไปซื้ออาหารซื้อแก๊สแล้วก็ซื้อที่ยกรถด้วยครับส่วนอย่างอื่นช่างมันพอซื้อแล้วก็กินกันก่อนเลยครับอันดับแรกเบนก็กินโดนัทไปและแถมยังมี RPG ขายด้วยผมก็ซื้อสิครับรออะไรโอ้โห รถบ้านตอนนี้คือดูเป็นรถบ้านมากขึ้นผมรู้สึกว่ามีอุปกรณ์อะไรเพียบเลยคราวนี้พวกเราเดินทางกันต่อครับแล้วพวกเราก็ขับรถมาจนถึง 3,900 เมตรได้สำเร็จเราได้เจอบ้านหลังหนึ่งแล้วผมมาอยากลอง RPG ไงก็ยิงเปิดซะเลยดอกเดียวซอมบี้ดับเลยครับเราก็แวะรูทของในบ้านเฮ้ยเราเจอโถส้วมแล้วครับแต่เดี๋ยวนะเดี๋ยวโถส้วมมันบินได้เฉยเลยผมเพิ่งรู้ว่านอกจากประตูบินแล้วโถส้วมก็บินได้ผมเลยลองให้เบนลองใช้บ้างแต่ก็บินไม่ได้ช่างมันฮะเอาโถส้วมเข้าไปในรถบ้านก่อนเพราะคราวนี้เราจะได้มีห้องน้ำกันแล้วแต่ท้องฟ้าก็มืดก่อนครับพวกเราก็เลยต้องรอจนกว่าจะเช้าและเมื่อเช้าเราก็เดินทางกันต่อครับและเราได้เดินทางถึง 4,300 เมตรแล้วผมกับเบนก็เจอบ้านที่ไม่มีอะไรเลยนอกจากซอมบี้ที่รอกินตับพวกเราก็เลยขับรถไปต่อแต่อิบอายแล้วไงขับรถไปชนหินรถคว่ำแต่ไม่เป็นไรครับเรามีที่ยกรถเฮ้ยพอเปิดรถเข้ามาผมนึกว่าดูหนัง Inception ข้าวของทุกอย่างคือเอียงไปหมดเลยอย่างฮาผมหยิบที่ดันรถมาพยายามจะเอาไปลองใช้กับเบนดูครับแต่ลองยังไงลองยังไงรถก็ไม่ยอมกลับไปที่เดิมครับและอยากจะบอกว่าเราเสียเวลากันไปนานเกือบ15 นาทีเพื่อพยายามจะเอารถคันนี้กลับมาแต่ก็คือโคตร fail แถมยังมีนกขี้ใส่อีกแล้วคือเบนอย่างฮาเลยบอกเบนพยายามซ่อมรถแทนผมแล้วใช้ทักษะที่เรียนมาจากปู่แม็กมาแต่ก็ fail จัดทำอะไรไม่ได้เลยผมนี่ปวดตับเลยครับพวกเราก็เลยตัดสินใจเล่นใหม่กันอีกรอบรอบที่2เราเดินทางกันมาถึง 4,176 เมตรแล้วครับและผมขอพาเพื่อนๆชมรถบ้านของเราคือมีที่รีดผ้าพร้อมกับโถส้วมและกระดาษทิชชู่เตรียมพร้อมเรียบร้อยดูเป็นรถที่มีครบทุกอย่างเลยครับแถมรถยังมีไฟสีน้ำเงินด้วยอย่างเฟี้ยวซึ่งในบ้านที่พวกเราเจอในระยะ 1,181 ผมขอบอกเลยว่าเฟอร์นิเจอร์ต่างๆนี้เพียบครับ ซึ่งแน่นอนว่าขาดไม่ได้ก็คือหม้อสำหรับต้มมาม่านั่นเอง ผมจะเอาหม้อมาตรงนี้ละกัน ดูแล้วน่าจะเหมาะกับเป็นที่กินข้าวที่สุดเลยครับ และคือตอนนี้เริ่มมืดแล้ว และพวกผมก็เลยตัดสินใจ เอาไฟฉายที่ตอนแรก ผมนึกว่ามันคือลำโพง มาแปะไปที่หน้ารถครับ แล้วก็ขับต่อ คือไฟอย่างสว่างเลยครับ และผมก็ขับไปอย่างช้าๆ ขับไปอย่างช้าๆ ในท่ามกลางความมืดครับ ซึ่งในตอนขับมืดๆ ผมขอบอกเลยว่า นึกว่าเล่นเกมผี ไอ้บ้าเอ๋ย และแล้วในที่สุดเราก็มาถึง 5,000 เมตรครับ ขับมาถึงสะพานจนได้ พวกผมก็โชคดีมากที่เจอถังแก๊สช่วยชีวิต ตอนแรกนึกว่าจะจบแล้วเพราะว่าแก๊สหมด ก็เลยเติมแก๊สไปรัวๆ เติมเข้าไปเติมเข้าไป แล้วคือเราเจอถังแก๊ส2ถังเลยครับ เราก็เลยได้มาเกือบถึง 18 ลิตรกันเลยทีเดียว งานนี้สบายแล้วฮะ แต่อยู่ดีๆ ฝนก็ตกฟ้าผ่าอีก พวกผมก็เลยอยู่ในรถดีกว่า แต่เดี๋ยวนะ เบนเองน่ากลัวไปแล้วโว้ย ไฟม่วงทำหน้าเบนยังหลอนเลย แล้วคือบรรยากาศคือฝนตกฟ้าผ่า เอ้ย อย่าเดินเข้ามา และแล้วก็เช้าครับ ผมกับเบนก็เลยตัดสินใจไปข้างหน้ากันต่อ แล้วคือทางน่ากลัวจัดๆ เอ้าเฮ้ย อิบอายแล้วไง รอรถดันหล่นลงไปในร่อง แถมหม้อน้ำก็ดันมาหมดอีก ควันขึ้นเลย แล้วคือขับยังไง รถก็ไม่ขึ้นแหละครับ จบกัน ผมกับเบนก็เลยตัดสินใจ จบเกมเพียงแค่นี้ เพราะว่าเบนหิวตุยเย่ไปแล้ว นี่ถ้าเรารถไม่ติดร่องนะ ผมว่าเราไปได้ไกลกว่านี้อีก น่าเสียดายครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนครับ ถ้าเพื่อนๆชอบและอยากให้เล่นอีก เดี๋ยวมาทำอีกครับ